สวัสดีครับ ผมเบิร์ดธนรัตน์สังกชาติเป็นเจ้าบ่าวในวันนี้
สวัสดีค่ะ เจนจริศรสำอางศรีค่ะ เป็นเจ้าสาวในวันนี้ค่ะ เจอกันตอนมหนึ่งค่ะ อยู่ห้องเดียวกันตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมหก
คือเบิร์ดเองอ่ะเบิร์ดแอบชอบเจนตั้งแต่ตั้งแต่น่าจะรู้ตัวคือตอนมสอง
อ่าฮะ
คือ เหมือนกับว่า บอกไม่ถูกว่าชอบเพราะอะไรแต่ว่า คือชอบมองเขาอ่ะ เออชอบมองเขาไปนานๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักคือเชื่อไหมครับคือมหนึ่งถึงมหกถึงมหกอ่ะเราเป็นแค่เพื่อนเพื่อนในห้องกันเฉยๆเออเราเราไม่ได้มีอะไรที่แบบพูดคุยเป็นพิเศษ
ไม่สนิทกันพูดกันนับครั้งได้ เจนว่านะ เท่าที่เจนจำได้นะ ประมาณเนี้ย พอหลังจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปเรียนมหาลัยค่ะเอ่อเพื่อนเจนชื่อแนน เป็นแฟนกับเบลเพื่อนของเขา แล้วแนนก็เอาข่าวมาแบบเล่าให้ฟังว่าเบิร์ตเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนโลกมันเหวี่ยงเราอ่ะให้ให้เรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งอ่ะ ก็เราได้กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งตอนปีสามแล้วก็ อ่าได้ไปไหนมาไหนด้วยกันจุดเริ่มต้นของความรักก็ คือตรงนั้น
หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
ไปขอเป็นแฟนกันได้ไง
ต้องถามเจ้าตัวเอง
เจนต้องเล่าเหรอ <laughs> เรื่องอะไรอ่ะ ขอเป็นแฟนเหรอ <laughs> มันเป็นความกล้าของผู้หญิงคนนึงค่ะ ที่แบบโดนเพื่อนบิวมาคือเจนประมาณว่าก็คือรู้จักเบิร์ดก็ก็สนิทกันได้สักช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มั่นใจว่าเออแบบผู้ชายคนนี้น่ารักนะเขามีเสน่ห์ในหลาย ๆ เรื่องเขาเป็นห่วงครอบครัวเป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่ คือรักครอบครัวเราก็มีความรู้สึกว่าเออแล้วหลายอย่างที่เขาทำให้เรามันก็รู้สึกอบอุ่นเจนก็เลยแบบ อาได้บอกชอบเบิร์ดว่าแบบเบิร์ดเนี่ยนะจริงๆแบบ เราเป็นคนบอกแบบเราชอบเบิร์ดนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เบิร์ดคิดยังไงถ้าไม่ชอบก็คือเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่ถ้าชอบเราก็มาคบกันอะไรเงี้ยก็เป็นความกล้าบ้าบินของเจนที่แบบไปบอกชอบผู้ชายก่อน <laughs> แล้วสุดท้ายก็เราก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้อ่าประมาณเนี้ย
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณสิบสี่ปีแล้วที่ที่ได้รู้จักกับเจน ครับ
กับความสุขใจที่เราได้ใกล้กัน
นิสัยของเจนเหรอครับ ก็ณตอนนั้นเบิร์ตก็มองว่าเออเจนลูกคุณหนูเจนเออแบบเป็นแบบไฮโซหน่อยอะไรประมาณนี้เออแต่ว่าพอได้มาแบบ อ่าได้มาคบกับเจนเป็นแฟนกับเจนศึกษาเจนก็สิ่งที่เบิร์ตเคยมองไว้มันไม่ใช่อย่างนั้นเจนเป็นคนที่ติดดินติดดินมากเลยนะอืมแล้วก็เจนเป็นคนที่แบบ ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ได้ด้วยตัวเองอ่ะแบบแบบว่าหลายอย่างอ่ะเจนทำกับข้าวเก่งเจนดูแลดีดีมากคือบางทีเบิร์ตก็ป่วยไข้ไม่สบายเจนก็แบบมาเช็ดตัวหรือแบบดูแลครับทำกับข้าวร้อนๆเอามาให้ตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่วันที่เราเริ่มคบกันจนถึงวันเนี้ย เจนก็ยังเป็นเหมือนเดิม อืมคอยดูแลครับ
เบิร์ดเหรอคะเห็นหน้าตาอย่างนี้นะสกปรกมาก <laughs> คือแบบ เหมือนแบบเราต้องจัดระเบียบชีวิตเขาเยอะมากคือเหมือนเจนเป็นแบบคนเจ้าที่เจ้าการในชีวิตเขาเลยแต่ว่าเขามีมุมที่น่ารักที่บอกเราว่าเขารักครอบครัวห่วงใยเจนเหมือนกับเขาเป็นคนที่ไม่มีโปรโมชั่นคือเขาจะแสดงทุกอย่างด้วยการกระทำไม่ค่อยไม่ค่อยพูดรักแบบบ่อยจนแบบตอนแรกๆเจนก็ไม่เข้าใจจนตอนหลังเจนแบบเหมือนกับว่าเราก็ปรับเข้าหากันก็เลยแบบ รู้สึกว่าโอเคเป็นผู้ชายที่เข้ากันเข้าเข้าทั้งเจนเข้ากับที่บ้านเจนเข้ากับทุกคนที่ที่อยู่รอบตัวเจนได้เจน happy มากแล้วก็เหมือนกับเข้ากับตัวเจนได้ดีค่ะ
ก็ตั้งแต่วันที่วันที่เราเราได้กลับมาเจอกันก็ยังรู้สึกดีกับเขาเปลี่ยนจากความที่แบบว่ารู้สึกแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นความรักแล้วก็ดูคอยดูแลกัน ทั้งสองคนอ่ะ แล้วก็เบิร์ตก็ยังรู้รู้สึกเหมือนเดิมรู้สึกรักแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะดูแลเขาอย่างนี้ไปตลอด ครับ
สี่สิบปีที่ผ่านมาความรู้สึกเหรอ มันเพิ่มขึ้นทุกวันมันแบบ เอ่อ รักเขามากขึ้นเพราะว่าเขาดูแลเราผ่านประสบการณ์ช่วงเวลาแบบ แย่ๆมาด้วยกันแบบ ตอนที่แบบ เจนแบบมีปัญหาอะไรเงี้ย เบิร์ดก็จะแบบ คอยดูแลคอยแบบให้กำลังใจคอยอยู่เคียงข้างจนแบบ เรามีความรู้สึกว่า ถ้าเราจะฝากชีวิตไว้อะ ผู้ชายคนเนี้ย ใช่เลย ดูแลเราแบบเหมือนพ่อแม่ ใช่ <laughs> ก็รักเขา มากๆค่ะ
ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เรามาเจอกัน
ขอบคุณเพื่อนและทุกคนรอบข้างสำหรับช่วงเวลาดี ๆ
ขอบคุณครอบครัวที่มอบความรักและความอบอุ่นให้พวกเราสองคนเสมอมา
ขอบคุณครอบครัวที่มอบความรักและความอบอุ่นให้พวกเราสองคนเสมอมา